กโอ้ยเนี่ยประเทศไอซ์แลนด์หนาว หนาวเอาลงเอาแรงเลย พอพูดภาษาอังกฤษจะหายแวบเลย เขาฟังไม่รู้หรือยังไงเนาะ Do you not understand? Understand แสดงว่า เขาไม่เข้าใจเขาเลยหนีเลย คนลาวคนเขมรบ่ ลาวบ่จ้าลาวบ่จ้ามาหาข่อยหันผู้ใดมาแล้วก็มาเข้ามาเว้านำกันเด้อเว้าเขียนบ่ได้ก็มากดอันนิ้วโป้ให้ข่อยแน่ตุ้งตรุงตุ้งตุ้ง โตะตุ้ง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  <laughs> ให้กดให้ข่อยแน่กดให้ข่อยแน่ผู้ใดนอกไปเร็วก็มาอีก ขอบคุณนะคะ2 ล้าน love ยายยังไม่ได้เช็คดูไลฟ์ที่ตียายยายก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะเพื่อนเพื่อนก็ไม่ว่างจะมา ไลฟ์ที่ตีของยายใส่ผักได้5 love เออก็ยังดีเนาะ อือฮึ อันนี้ก็ ไฮไลท์ก็แสดงว่า อือฮึ ไฮไลท์ก็แสดงว่าคนต่างชาติมาดูแน่เลย ว่าอะไรเนาะลูกอะไรสงสัย <laughs> สงสัยใช่ไหมลูกอะไร เนี่ยอาหารฝรั่งแท้ๆนี่ อืมร้อนมากร้อนมากที่ไทยเราร้อนอยู่แล้ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล พักผ่อนนะคะหนุ่มเมืองชลจ๋าเอาบาวอุบลก็มาบาวอุบลขอบคุณมากค่ะ บาวอุบลจะขึ้นไลฟ์ไหมเนี่ย จะขึ้นไลฟ์ไหม หรือว่านอนพักก่อนแล้วค่อยขึ้น ตอนนี้ยายว่างคุยแล้ว เหลืออีก8 นาทีเนาะเหลืออีกสามเออใช่เหลือ7 นาทีแล้ว ยายก็จะนับไปเรื่อยๆ หลายท่านก็คงจะง่วงนอนวินัยก็คงง่วงนอนเนาะ หนุ่มเมืองชลไม่ง่วงนอนเหรอบ่าวอุบลไม่ง่วงนอนเหรอคะ จะหน้า ไม่ น่าจะไม่ขึ้นเหนื่อยอ๋อเหนื่อยก็พักผ่อนเอาพักผ่อนเอา ว่างวันไหนเราก็ขึ้นทำคลิปอ่ะ คลิปหนึ่งเอ้ยบ่าวอุบลก็โอเคอยู่นะก็ทำคลิปไป เพื่อนเก่าเรามีเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปดูให้ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว ยายก็ไปสามบ้านเลยนะบ้านหนุ่มเมืองชลอ่ะ บ้านบ่าวอุบลอ่ะ อ๋อ400กว่า436บ่ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ครบแล้ว บ้านยายมุ้ยยังไม่นี่เลย บ้านยายมุ้ยเพิ่ง200แต่บ้านยายสุภาน่ะ11,074แล้ววันเนี้ย วันนี้ก็เพิ่มมา ก็เพิ่มทุกวันนะบ้านยายสุภาเพิ่มทุกวันเลย เอาลดมาเหลืออยู่73เมื่อเช้าเห็น74เมื่อเช้าเห็น74อยู่นะคะเพื่อนๆมาคอมเมนต์ยายยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยมีฝรั่งมาคอมเมนต์ด้วยยายยังไม่ได้ตอบเลย ไม่เข้ามาที่ไลฟ์นะแต่ว่าไปหลังบ้าน นะไปเขียนคอมเมนต์คุยกับยาย <laughs> ยายยังไม่ได้ตอบเขาเลย